สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำของโปรดเดือนกันยายนนะคะ เดือนนี้มาเร็ว กลัวว่าจะคิดถึงกันนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยสาลี่จะเริ่มจาก Beauty Favorite ก่อน แล้วก็จากนั้นจะไป Random Favorite นะคะ เอาเป็น Beauty Favorite อย่างแรกก็คืออันนี้ละกันเป็นที่เช็ดหน้านะคะของ Eucerin นะ ตัวนี้เป็นน้ำเช็ดหน้า เช็ดทำความสะอาดหน้า จะคล้ายๆกับ Bioderma ค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสาลี่บอกไว้ก่อนว่าเพื่อนๆไม่สามารถเช็ดใกล้ๆดวงตาได้นะคะ เพราะว่าสาลี่ใช้เช็ดขอบตาเนี่ยมันเคืองนิดนึงนะคะสาลี่จะใช้อันนี้เนี่ยเช็ดแค่ใบหน้าของตัวเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Micro Micellar Acne and Makeup Cleansing Water นะคะ มันจะช่วยยับยั้งการเกิดสิวอะค่ะ สิวใต้ผิวหนังของเรานะ จะเป็นรุ่นนั้นเลยสาลี่มีเซรั่มด้วยใช้คู่กัน ถามว่าใช้ไปแล้วมันช่วยยับยั้งสิวที่เกิดขึ้นได้ไหม ก็สาลี่เห็นผลอยู่นะ แต่ว่าต้องใช้ในระยะเวลาหนึ่งเลย ไม่ใช่ว่าโหอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วหายเลย ต้องใช้อย่างต่ำก็ สามสี่ อาทิตย์นะคะถึงจะเห็นผลว่ามันค่อยๆยุบค่อยๆลดลงไปนะคะ อันนี้สาลี่ค่อนข้างจะชื่นชอบ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย เหมาะสำหรับ sensitive skin นะ ก็โอเคแหละสำหรับ sensitive skin แต่อย่างที่สาลี่บอกว่าไม่สามารถเช็ดรอบดวงตาได้นะ ของ Bioderma เนี่ยสาลี่ใช้เช็ดรอบดวงตาได้ ตัวนี้เนี่ยมันเคืองนิดหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าดวงตาของสาลี่ sensitive ก็ได้ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยสาลี่ได้มาจากร้านขายยานะคะ ก็จะราคาถูกกว่าที่ซื้อตามห้างนิดหน่อยนะ ถัดมาเป็นตัวบำรุงหน้านะคะ ก็คือจะเป็นมาสแผ่นอันนี้ที่สาลี่เพิ่งจะโชว์ไปในพันห้าพาเพลินนะคะ ก็ใช้แล้วก็ชอบทันทีเลยนะ เป็นมาสแผ่นสีดำนะคะ ที่แบบเฮ้ยมันดีอ่ะ ใช้แล้วมันแบบเอ้ยชุ่มชื้นดีของ My Beauty Diary ค่ะ แล้วคือแปะแผ่นมาร์กไว้ได้นานมากๆเลย แล้วแบบมันก็ยังอุ้มน้ำชุ่มชื้นอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแผ่นมาร์กสีดำที่มันจะมีส่วนเกินออกมาเนี่ยสาลี่เก็บมาให้ดูด้วย เป็นสีดำแบบนี้นะ แล้วมันก็จะมีส่วนเกินออกมาตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกสาลี่นึกว่ามันจะลงมาถึงลำคอ แต่ไม่ใช่ มันจะแค่อยู่ช่วงประมาณเนี้ย ช่วงคางใต้คางไป ซึ่งสาลี่ชอบเพราะว่าสาลี่เป็นคนที่มีสิวตรงนี้เยอะนะคะ แล้วก็พอสิวหายก็จะเกิดเป็นแผลเป็นตรงช่วงเนี้ยใต้คาง แล้วก็รู้สึกว่าเออมันช่วยบำรุงตรงช่วงส่วนนี้ที่เราปกติเราไม่ค่อยได้บำรุงมันเท่าไหร่นะคะ ก็เลยชื่นชอบเป็นพิเศษด้วย อันเนี้ยชอบนะคะ พอใช้ปุ๊บแล้วชอบเลย จาก My Beauty Diary นะ เพื่อนๆลองไปหาดูได้ที่วัตสันรู้สึกว่าจะจัดโปร สองแผ่น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นมาสเหมือนกัน พอใช้แล้วก็ชอบเหมือนกัน ก็เลยจะเอามาอัปเดตกันด้วยนะคะ ตัวนี้มาจาก Innisfree นะคะ เป็นลักษณะกระปุกกระปุกแบบนี้ นะแล้วก็น้องๆบอกสลี่ว่ากระปุกเนี้ยพี่สลี่มันใช้ได้หลายรอบมากเลยแต่ว่าสลี่ไม่รู้เปิดมาใช้ครั้งแรกเนี่ยสลี่เปิดมาเลยแล้วแบบ ลอกออกมาเต็มที่เลยแล้วก็เฮ้ยเนื้อมาสข้างในเยอะมากเลยมันสามารถใช้ได้หลายรอบอย่างต่ำก็น่าจะประมาณสามรอบได้อะค่ะแล้วสลี่แบบพอมาสไปรอบนึงแล้วแบบเฮ้ยเสียดายทำไงดีอะจะปิดฝาเอาหนังสติ๊กครอบมันก็แบบเฮ้ยไม่รู้ว่าคุณประโยชน์มันจะแบบหายไปหรือเปล่านะก็เลยแบบสลี่ก็เลยพอกไปเต็มเลยหนาเลยนะคะแต่ว่าก็พอกแล้วนอนเลยนะอันนี้เป็นตัวที่แบบว่าเป็นแคปซูล Recipe Pack นะคะก็จะเป็น Sleeping Mask ซึ่งเพื่อนๆสามารถมาร์กแล้วก็นอนไปได้เลยอย่างสลี่เนี่ยมาร์กซะหนาเลยอย่างที่บอกนะคะแล้วก็นอนไปเช้ามาก็ยังมีตัวมาร์กแห้งติดอยู่นะคะแล้วก็ผิวหน้าเด้งชุ่มชื้นขึ้นนะชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้ใครสนใจไปลองได้ที่ Innisfree นะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีสาขาเปิดใหม่ที่เมกะบางนาแล้วใกล้ที่ไหนก็ซื้อที่นั่นนะคะทีนี้มาถึงเรื่องของเครื่องสำอางกันมั่งสลี่จะเริ่มจากตัวนี้ละกันเป็นรองพื้นนะคะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสลี่จะชอบการผสมรองพื้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสีผิวของสลี่เนี่ยเวลาที่ไปซื้อรองพื้นแล้วเนี่ยบางที เบอร์ที่เคาน์เตอร์อ่ะมันอ่อนไปบ้างเข้มไปบ้างมันก็จะไม่ค่อยได้เบอร์ที่เป๊ะๆเท่าไหร่สลี่เชื่อว่าเพื่อนๆก็เป็นนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเลือกสีที่ใกล้เคียงที่สุดนะแต่ว่าเนื่องจากว่าสลี่มีในคอลเลกชันหลายขวดสลี่ก็เลยจับมันมาผสมกันเพื่อให้ได้สีที่แบบเป๊ะที่สุดแล้วก็ได้เนื้อที่เราชอบอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เป็น Estee Lauder Double Wear ตัวนี้นะคะซึ่งใช้เดี่ยวๆเนี่ยมันจะ หนานิดนึงแล้วก็เกลี่ยค่อนข้างยากนะคะแล้วก็สีที่เข้มที่สุดที่มีขายที่เคาน์เตอร์เมืองไทยเนี่ยจะเป็นสี ซี ดับเบิลยู หนึ่ง Honey Bronze นะคะหรือว่าเบอร์เก้าสิบเก้านั่นเองซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วขาวกว่าหน้าสาลี่ถึงแม้มันจะเป็นสีที่เข้มที่สุดที่มีในเคาน์เตอร์มันก็ยังขาวกว่าหน้าสาลี่นิดนึงสาลี่ก็จะเหยาะตัวเนี้ย Dior Air Serum เข้าไปนะคะซึ่งเบอร์ที่สาลี่มีเป็นเบอร์ศูนย์ห้าศูนย์ มันจะเข้มกว่าสีผิวของสาลี่ แล้วเนื้อมันบางเบามากเลย มันเป็นแบบเซรั่ม foundation แบบนี้นะคะสาลี่ก็จะหยดไปสักประมาณหยดหนึ่งถึงสองหยดแล้วก็ผสมเข้าคู่กันตัวนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเกลี่ยง่ายขึ้นแล้วก็ได้สีที่ถูกต้องมากขึ้นแถมยังติดทนนานด้วยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่โด่งดังในเรื่องของการติดทนนานอยู่แล้วนะคะก็เลยได้คู่ที่แบบเออมันดีขึ้นการผสมรองพื้นบางทีมันก็ให้ ลุคที่ดีขึ้นแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้เหมือนกันนะ เพื่อนๆลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูกับรองพื้นที่มีอยู่ในคอลเลกชันจับมาผสมกัน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ผลทุกๆตัวนะคะ บางตัวมันอาจจะผสมกันแล้วไม่ดี อันนี้ต้องดูที่เนื้อด้วย บางทีเนื้ออันนึงเนี่ยเป็นเนื้อเจลมาผสมกับเนื้อครีมเข้มๆเนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากัน ฉะนั้นต้องดูเนื้อด้วย แต่ว่าสาลี่พบว่าไอ้เจ้า Dior Air Serum ตัวนี้สามารถไปผสมกันกับหลายๆตัวที่สาลี่มีได้ อย่างตัวที่สาลี่ผสมบ่อยที่สุดก็จะเป็นตัวเนี้ย Estee Lauder แล้วก็สาลี่ใช้เจ้าตัว Tinted Moisturizer มาผสมกับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็สาลี่ใช้ Dior ตัวนี้ผสมกับตัวอื่นๆ อย่างเช่นของ Tom Ford ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลย แล้วก็ผสมกับตัว Tinted Moisturizer ที่สีบางๆก็ใช้ได้ ฉะนั้น มันแบบต้องเลือกดูเหมือนกัน แต่ว่าสาลี่เนี่ยเดือนที่ผ่านมาใช้สองตัวเนี้ยผสมกันไปผสมกันมาแล้วมันได้ผล bronzer กันบ้างนะคะ ในเดือนที่ผ่านมาสาลี่ไม่ได้ contour หนักๆสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะเน้นไปในเรื่องของการ bronzer ให้หน้ามันดูแบบ ดูแบบมีมิติขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ bronzer ที่สาลี่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้จาก Hourglass นะคะ มีนานมากแล้วประมาณเกือบๆสองปีได้แล้วมั้งคะ แล้วก็ช่วงนี้ Hourglass ออก bronzer ตัวใหม่มาที่เป็น Ambient Lighting Bronzer นะคะสาลี่ยังคิดอยู่ว่าซื้อดีไม่ซื้อดี แต่ว่าในใจเนี่ยนึกไว้ว่าถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้ยังไม่หมดก็ยังจะไม่ซื้อตัวนั้น เพราะว่าเนื้อตัวนี้ก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะ discontinue มั้งเลิกผลิตนะคะ สีที่สาลี่มีก็จะเป็นสี Mirage นะคะ ตัวนี้เป็น Superficial Waterproof อะไรสักอย่าง แต่ว่าเป็นสี Mirage นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งเนื้อ bronzer ของ Hourglass ดีมากนะคะ แล้วก็สาลี่ยังคิดอยู่เลยว่าขนาดตัวนี้เป็นเทคโนโลยีเดิมของเขายังเนื้อดีขนาดนี้ แล้วตัวใหม่เนี่ยที่เขาพัฒนาแล้วอ่ะมันจะแบบดีขนาดไหนอ่ะยังคิดอยู่เลยนะคะ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงชอบตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างจะเข้ม แต่ว่าไม่เข้มจนเกินไปสาลี่ปัดแล้วเนี่ยคือปัดแบบไม่ต้องระวังเลย แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาสวยงามนะคะ ยังเห็นอยู่ว่าปัด bronzer นะคะ บาง bronzer เนี่ยปัดไปแล้วบนสีผิวของสาลี่เนี่ย เฮ้ย ตกลงปัดหรือไม่ปัดกันแน่ คือมันแยกไม่ออกนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าบางทีสีผิวของสาลี่เนี่ยเข้มกว่า bronzer ที่มีขายตามท้องตลาดตาม drugstore ด้วยซ้ำไป แต่ว่าสีเนี้ยมันแบบว่าปัดแล้วมันเห็นอะแล้วมันก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบระวังมาก คือปัดไปแล้วแบบว่าสวยเลยนะคะสาลี่ใช้คู่กับแปรงอันนี้ซึ่งเป็นอันโปรดเหมือนกันก็คือจะเป็นแปรงมิซูโฮะนะคะ ปกติสาลี่ไม่ค่อยได้หยิบเขามาใช้เท่าไหร่ในเดือนก่อนๆ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยรู้สึกว่าใช้แปรงลักษณะพุ่มๆแบบนี้ปัด bronzer แล้วมันรู้สึกแบบ เหมือนเราไม่จงใจปัด แต่ว่ามันได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำง่ายเนอะเพราะว่าขนแปรงมันดีอยู่แล้ว แล้วก็ คุณภาพการผลิตดีอยู่แล้ว มันหยิบจับผง bronzer ได้พอเหมาะพอเจาะ แล้วก็มันวางผง bronzer บนหน้าของเราได้อย่างสวยงามไม่เป็นปื้นนะคะ ก็เลยชอบเจ้าตัวนี้มากๆเลย แปรงดีจริงๆก็ควรจะลงทุนนะสลี่บอกเลย คุณประโยชน์ของแปรงที่ผลิตออกมาดีๆเนี่ยมีหลายอย่างมากมาย ดีต่อผิวหน้าของเรา บางคนจะยังไม่รู้นะว่าแปรงดีๆเนี่ยมันดีต่อผิวหน้าของเรายังไง ก็คือรูขุมขนกว้างเนี่ยบางทีก็เกิดมาจากแปรงได้เหมือนกัน แปรงแต่งหน้าเนี่ยแหละ ขนแปรงแต่งหน้าที่แข็งเนี่ยบางทีก็ทำให้ผิวหน้าของเพื่อนๆเนี่ยเกิดการระคายเคือง แล้วก็รูขุมขนเนี่ยก็จะกว้างขึ้นได้นะคะ ฉะนั้นบอกแล้วว่าแปรงหน้าเนี่ยโดยเฉพาะแปรงแป้งหรือแปรง bronzer เนี่ยควรจะลงทุนสักนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็ลองหาซื้อ ขนที่มันนิ่มๆหน่อย แต่ต้องเลือกดีๆ เพราะว่าบางทีขนแปรงที่มันนิ่มมันนิ่มจนเกินไปเนี่ยมันหยิบจับ product ได้ไม่ค่อยดี แล้วก็วาง product เกลี่ย product ได้ไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแปรงที่แบบดีมากนะ จัดว่าเทพทีเดียวสำหรับตัวมิซูโฮะอันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ที่ไหน หาซื้อได้ที่ร้านลัชเชตค่ะนะ ตามสาขาต่างๆ น่าจะมี ใครไปญี่ปุ่นก็น่าจะมีแปรงตัวนี้ขายนะคะ ลองไปเดินดูมิซูโฮะนะ ต่อมามาพูดถึงลิปสติกในเดือนที่ผ่านมาสลี่จะพยายามบังคับตัวเองให้ใช้ลิปสติกสีเข้มมากขึ้น เพราะปกติเนี่ยเป็นคนชอบทาลิปสติกสีออกนูดชมพูนูดๆนิดนึง แต่ว่าเนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเออเทศกาลมันเปลี่ยนแล้วฤดูมันเปลี่ยนแล้ว เราก็น่าจะแบบนะมีการเพิ่มลูกเล่นให้กับการแต่งหน้าของเราสักนิดนึงนะคะ ก็สลี่เลือกใช้สีเข้มๆเข้ามาประยุกต์ในการแต่งหน้าของตัวเอง แล้วก็สองสีที่หยิบใช้เป็นประจำ แล้วก็ชื่นชอบมากๆ ตัวแรกก็จะเป็น Wet n Wild ตัวนี้คือตัวที่เพื่อนๆเห็นสลี่ทาในวิดีโอล่าสุดที่ไปพบปะน้องๆนะคะ สีที่สลี่ใช้ก็จะเป็น Cinnamon Spice นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่เดี๋ยวให้ดู แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันราคาถูกเนื้อตอนที่เพื่อนๆลงไปบนริมฝีปากเนี่ยมันอาจจะแห้งสักนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันอยู่ติดทนนานค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็บนริมฝีปากของสลี่เนี่ยไม่ค่อยประสบปัญหาในเรื่องของการแห้งแตกเท่าไหร่นะ แล้วก็สลี่แนะนำว่าการบำรุงริมฝีปากทุกๆวันทุกๆคืนเนี่ยมันจะให้ผลดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าโหนานๆบำรุงทีแล้วเราก็มาใช้ลิปสติกแห้งๆแบบนี้ มันก็จะแบบไปด้วยกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แนะนำให้บำรุงทุกคืนเลย เวลาที่เรานึกอยากจะหยิบจับลิปสติกเนื้อแห้งๆแบบนี้มาใช้อ่ะมันก็จะแบบไม่มีผลกับริมฝีปากของเรามากนะคะ มันจะลงได้ค่อนข้าง smooth ขึ้นนะ แล้วก็ สาลี่อย่างที่บอกว่าชื่นชอบมากแล้วก็ติดทนนานมากสำหรับตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่สาลี่ชอบมากเหมือนกันหยิบทาบ่อยเหมือนกัน แล้วก็ทุกๆครั้งที่สาลี่หยิบทาเนี่ยพี่แอมจะต้องถามว่าสาลี่ทาสีอะไรอ่ะสาลี่ก็จะบอกเออสีนี้แหละสีเดิมที่ถามครั้งที่แล้วเลยนะคะ ก็มาจาก Beauty Cottage นะคะเบอร์สิบนะ ตัวนี้เป็นรุ่น Victoria ลักษณะแท่งน่ารักมากนะคะ แล้วก็สีด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อดีมากเบอร์สิบเนี่ยบอกเลย เนื้อเป็นเนื้อเนียนนุ่ม smooth มากนะคะ แล้วก็เป็นสีที่สาลี่ทาอยู่บนริมฝีปากของสาลี่วันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวสาลี่สวอชให้ดูบนหลังมือก่อน เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มันแบบเป็นนูดที่แบบว่านูดเข้มๆที่เขาฮิตฮิตกันนะ แล้วก็พอทาลงบนริมฝีปากของสาลี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งกลบริมฝีปากคล้ำได้ดีมาก ใครชื่นชอบไปหาดูได้ที่ Beauty Cottage ราคาประมาณ สามร้อยสี่สิบ กว่าบาท หรือไม่ก็รอดูช่วงโปรโมชั่นก็ได้ หมดแล้วค่ะสำหรับ Beauty Favorite นะคะ ก็มาถึง Random Favorite กันบ้างนะคะ เริ่มจากอันนี้ก่อนจะเป็นเทียนหอมจาก Bath and Body Works นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นที่จุดในห้องน้ำตอนนี้ของสาลี่ แล้วก็อันนี้สาลี่ก็ได้มาจาก Bath and Body Works เหมือนกันนะ เป็นที่ใส่เทียนลายใบไม้แบบนี้สวยดีค่ะ อันนี้นี่อยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทที่ใส่เทียนอะนะคะ แล้วก็ตัวเทียนเองเนี่ยถ้าซื้อราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ถ้าสาลี่จำไม่ผิด เก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่สาลี่ชอบมากที่สุดเลยตั้งแต่ซื้อ Bath and Body Works มานะคะ แล้วก็เป็นกลิ่น Amazon Fall มันจะเป็นกลิ่นใบไม้ใบไม้ ซึ่งรู้สึกว่ากลิ่นนี้จะเป็นกลิ่น Limited Edition ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา สาลี่ก็ยังไม่ได้ไป Bath and Body Works ในช่วงที่ผ่านมาไม่รู้ว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันขายหมดไปหรือยัง ยังไงเพื่อนๆไปเช็คอีกทีนะคะ แต่ว่าปกติสาลี่เข้าห้องน้ำเนี่ยชาวจะเป็นคนจุดอยู่แล้วจุดก่อนอยู่แล้ว แล้วสาลี่พอเดินเข้าไปสาลี่ก็ได้กลิ่นสาลี่ก็แบบเฮ้ยกลิ่นดีจังเลย รู้สึกแบบเออค่อนข้างดีนะคะหอมเป็นกลิ่นใบไม้สดชื่นสดชื่นนะคะสาลี่ชอบกลิ่นอะไรประมาณนี้ ใครชอบเหมือนกันก็ลองไปดูได้ที่ Bath and Body Works นะคะ ตอนนี้มีหลายสาขาแล้ว รู้สึกว่าจะมาเปิดใหม่ที่ Fashion Island ก็ใครอยู่ใกล้ก็ไปดูนะคะ ทีนี้มาถึงของกินกันบ้างค่ะ เดือนนี้มีของกินมาด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเดือนที่ผ่านมาสาลี่ได้มีโอกาสไป King Power นะ แล้วก็ไปเดินเลือกเลือกซื้อขนม ไปดูว่าจะซื้ออะไรไปฝากคนที่นู่นดีนะคะ ก็ไปเลือกมา สองสาม อย่าง ชอบอยู่สองอย่าง อีกอย่างหนึ่งไม่ชอบ เริ่มจากอย่างที่ชอบก่อนละกัน เผื่อว่าใครเนี่ยกำลังจะเดินทาง แล้วก็อยากจะซื้อขนมฝากจากที่ Duty Free นะคะ จะได้มีไอเดียว่าเอออันนี้อร่อยนะคะ อันแรกเนี่ยเป็น Cocoa Cone Orange เป็นลักษณะแบบนี้ สาลี่ก็กินหมดไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นโคนเล็กๆนะคะ แล้วก็จุ่มช็อกโกแลตนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีอธิบายว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตรงใต้โคนเนี่ยก็จะมีช็อกโกแลตอยู่ และระหว่างกลางก็จะมีส้มแห้งอะค่ะ ส้มตากแห้งหรือส้มอบแห้งอะค่ะ อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตอีกหนึ่งรอบนะคะ อร่อยอันเนี้ยลองซื้อไปฝากนะคะ ยิ่งชาวต่างชาติส่วนใหญ่เขาจะชอบช็อกโกแลตที่เป็นกลิ่นส้มหรือว่ามีรสส้มผสมอยู่ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการผสมผสานกันระหว่างของไทยกับของต่างชาติได้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวโรอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับทองม้วนนะที่เรากินกันสมัยเด็กๆนั่นแหละ แล้วก็มันมาผสมกับช็อกโกแลตแล้วก็ส้ม มันได้รสแบบไทยๆบวกอินเตอร์ อร่อยดีค่ะ อันนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงที่สาลี่ชอบเหมือนกันก็จะเป็นอันนี้ เป็นไลจีเวเฟอร์สอดไส้ครีมรสลิ้นจี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะ ตอนแรกเนี่ยซื้อมาบอกเลยว่าไม่คิดว่าจะอร่อย คือซื้อมาสุ่มๆเดาๆเอาอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าพอกินไปแล้ว เฮ้ย อร่อยดีนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยสาลี่แอบเก็บไว้อันนึงเพื่อที่จะมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวแกะกันเลยในเทปวิดีโอนี้ ใครกำลังหิวหิวดูวิดีโอสาลี่ตอนดึกๆนี่ช่วยไม่ได้นะ <laughs> นะด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเวเฟอร์แบบเด็กๆที่เราเคยกินนะคะ แต่ว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นครีมลิ้นจี่หอมแล้วก็อร่อยมากนะคะสาลี่คิดว่าผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กๆก็น่าจะชอบด้วยเช่นกันนะ อันนี้เป็นผลไม้ไทยด้วยลิ้นจี่นะคะ ก็ซื้อไปฝากชาวต่างชาติเขาจะได้กินรสชาติใหม่ๆด้วยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่สาลี่ชื่นชอบ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ซื้อมาแต่ว่าไม่อร่อยเลย แล้วก็ไม่แนะนำให้ซื้อก็คือเจ้าตัวนี้ตกหลุมพรางไปกับแพคเกจจิ้งค่ะ เป็น Hello Kitty น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็มันคล้ายๆกับเป็นทองม้วนอ่ะ แล้วก็ชุบช็อกโกแลตนะคะ แต่จะบอกว่าทองม้วนเนี่ยแข็งมาก แข็งมากเลย แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นกลิ่น เดี๋ยวนะ กลิ่น mango ก็คือกลิ่นมะม่วงใช่ไหมคะ Rose Wafer ตัวนี้ เดี๋ยวสาลี่เปิดให้ดู ขนาดสาลี่เอาไปให้นักเรียนของสาลี่ลองชิมดูว่าเขารู้สึกยังไง เขายังบอกไม่อร่อยเลย <laughs> อันนี้นะ เปิดมาด้านในหน้าตาดีมากขอบอก หน้าตาดีจริงๆ แล้วก็ด้านในเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม แพ็กเกจอะไรสวยงามดูน่ากินนะคะ แล้วก็ดึงออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือเนื้อทองม้วนของเขาอ่ะมันแข็งแข็งมากจริงๆ แล้วก็กลิ่นมะม่วงอ่ะมันเหมือนกับแบบมะม่วงสุกมากจนเกินไปอ่ะ คือมันไม่ใช่มะม่วงกลิ่นหอมนะ นักเรียนสาลี่บอกว่าไงบ้างกลิ่นเหมือนทุเรียนกวนเลยสาลี่ก็แบบเฮ้ยเออใช่กลิ่นคล้ายๆกันเลยอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเป็นมะม่วงหรือว่าเป็นทุเรียนกันแน่นะคะอันนี้คือสิ่งที่สาลี่ไม่แนะนำนะเพราะว่ามันแข็งแล้วก็กลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขนมของหวานอีกอย่างหนึ่งที่สาลี่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปกินเนี่ยก็คือ สาลี่ไม่มีโชว์นะแต่ว่าเป็นร้านที่สยามนะคะเป็นร้านชื่อว่าร้าน Holly Coffee นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดู vlog ของสาลี่วิดีโอที่ผ่านมาที่ไปเจอน้องๆที่สยามนั่นแหละสาลี่ไปกินร้านนั้นมานะคะแล้วก็อร่อยมากๆเลยอ่ะมันเป็นน้ำแข็งใสที่แบบฟุ้งฟิ้งมากคือแบบ เป็นน้ำแข็งใสที่ฟุ้งที่สุดแบบมันฟินที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยอ่ะน้ำแข็งใสมันละเอียดมากๆจริงๆค่ะเหมือนเรากินหิมะเลยอ่ะสาลี่ยังไม่เคยลองกินหิมะหรอกแต่ว่ากินไปแล้วลองจินตนาการว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ท็อปปิ้งเขามีเยอะมากมีทั้งสตรอเบอรี่มีทั้งถั่วแดงมีทั้งโมจิ แล้วก็มีบลูเบอรี่ชีสนะคะเฮ้ยชอบมากจริงๆอ่ะใครแวะผ่านไปที่สยามสแควร์วันนะคะก็ลองไปดูได้ที่ร้าน Holy Coffee นะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีสาขาที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สาขาอื่นๆด้วยเพื่อนๆลอง search ใน Google ก็ได้ค่ะว่ามีที่ไหนบ้างแต่ว่าสาลี่ชอบจริงๆอันเนี้ยลองไปกินได้ถ้าไปสยามต้องไปกินสาลี่รู้ว่าคนดูของสาลี่หลายคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนานๆจะเข้ามาช้อปปิ้งที่กรุงเทพสักทีหนึ่งถ้าเกิดเข้ามาก็อย่าลืมแวะไปที่สยามสแควร์วันนะคะที่ร้าน Holy Coffee ต้องไปกินกันอร่อยจริงๆนะคะแล้วก็ Random Favorite อันสุดท้ายจะเป็นโชว์ค่ะที่เพื่อนๆสามารถหาดูได้ที่ YouTube นะคะลองพิมพ์ไปว่า Love Your Garden นะคะเป็นรายการโชว์ชนิดหนึ่งที่เกี่ยวกับการจัดสวนซึ่งเป็นรายการที่แบบว่าเฮ้ยสาลี่ดูเกือบทุก episode แล้วสาลี่น้ำตาคลอทุก episode เลยอะ่ะบางทีนี่แบบบาง episode นี่คือแบบสะอื้นเลยนะคือแบบรู้สึกว่ารักคนทำรายการมากอะค่ะเจ้าของตัวเด่นนะคะพิธีกรตัวเด่นก็คือจะชื่อว่าอลันนะคะแล้วก็แบบเป็นคนใจดีอะรู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยากให้เขามาจัดสวนที่บ้านเรามากๆเลยแล้วก็แบบว่าเวลาดูเขาไปจัดสวนให้บ้านคนอื่นๆเนี่ยก็ได้ไอเดียนะคะว่าเออเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เองที่บ้านแล้วตอนนี้สาลี่เนี่ยฝันมากเลยว่าอยากจะมีสวนเป็นของตัวเองนะแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยตอนสมัยมัธยมเนี่ยสาลี่เข้าประกวดแข่งการจัดสวนอยู่นะก็เลยแบบเฮ้ยมันย้อนระลึกถึงความหลังแล้วมันก็เป็นอะไรที่เราแบบชอบเวลาที่สาลี่เบื่อดูวิดีโอ beauty ทั้งหลายเนี่ยสาลี่ก็จะหันไปดูอะไรแบบนี้ดูแล้วมันแบบสบายใจดูแล้วมันแบบเพลิดเพลินมีความสุขไปอีกแบบนึงอยากให้เพื่อนๆไปลองดูกัน Love Your Garden นะคะถือว่าเป็นรายการที่ดีมากๆจริงๆเดี๋ยวยังไงสาลี่ลิงก์ episode บาง episode ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างแล้วก็เพื่อนๆไปลองคลิกดูแล้วก็ลองมาบอกด้วยว่าดูแล้วน้ำตาซึมดูแล้วสะอื้นเหมือนสาลี่บ้างหรือเปล่านะคะก็แต่ว่ามันเป็นแบบน้ำตาของความสุขนะมันเป็นน้ำตาของความที่แบบว่าเราชื่นชมยินดีแล้วก็เห็นคุณค่าของ คนร่วมรายการมากยิ่งขึ้น ไปลองดูแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่าอ๋อที่สาลี่พูดน่ะมันหมายความว่ายังไง นั่นก็เป็นทั้งหมดของสิ่งที่สาลี่ชอบในเดือนที่ผ่านมานะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันแล้วก็ได้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่สาลี่เอามาพูดเอามาโชว์ให้ฟังในเทปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้สาลี่มีแค่นี้แหละ เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย